หน่วยจัดการด้านเด็กและเยาวชนจังหวัดสมุทรปราการ จัดปฐมนิเทศโครงการสร้างเสริมสุขภาวะ ภายใต้การสนับสนุนของสสส ที่ศูนย์การค้า อิมพีเรียลเวิลด์ สำโรงชั้น หก นายทิติ ภัทรสิทธิกฤษ Project Manager หน่วยจัดการด้านเด็กและเยาวชนจังหวัดสมุทรปราการ ดำเนินงานส่งเสริมสนับสนุนโครงการสร้างเสริมสุขภาวะและปิดเทอมสร้างสรรค์มหัศจรรย์วันว่าง จังหวัดสมุทรปราการปี สองห้าหกหก เพื่อการกระจายทุนให้กลุ่มเด็กและเยาวชนในจังหวัดสมุทรปราการ ทุนละ สามหมื่น ถึง ห้าหมื่น บาท โดยดำเนินงานตั้งแต่ปี สองห้าหกสอง ถึง สองห้าหกสาม จำนวน ยี่สิบหก โครงการ ปี สองห้าหกสี่ ถึง สองห้าหกห้า จำนวน ยี่สิบห้า โครงการ ปี สองห้าหกหก ถึง สองห้าหกเจ็ด จำนวน สามสิบเอ็ด โครงการ นอกจากนี้ส่งเสริมสนับสนุนขบวนการสร้างเสริมสุขภาวะหน่วยจัดการพัฒนาคุณภาพชีวิตประชากร กลุ่มเปราะบางทุนละ หกหมื่น ถึง แปดหมื่น บาท จำนวน สามสิบสาม โครงการ ครอบคลุมพื้นที่ หก อำเภอในจังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งในปี สองห้าหกหก หน่วยจัดการได้ดำเนินงานประชาสัมพันธ์และพัฒนาโครงการเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วในการนี้ หน่วยจัดการด้านเด็กและเยาวชนจังหวัดสมุทรปราการ จึงจัดให้มีการปฐมนิเทศให้ความรู้เรื่องการบริหารโครงการย่อยตามระเบียบของสสส การทำสัญญาโครงการ พร้อมบริการเปิดบัญชีธนาคารออมสิน การส่งเสริมนโยบายความร่วมมือเครือข่ายรณรงค์ปัจจัยยังเสี่ยงต่อสุขภาพได้แก่ บุหรี่สุรา กัญชงกัญชากระท่อมอุบัติเหตุและความรุนแรง ผ่านโครงการสร้างเสริมสุขภาพที่สสสสนับสนุนจำนวน หกสิบห้า โครงการ ครอบคลุมในพื้นที่ หก อำเภอ โดยการปฐมนิเทศจัดขึ้นในช่วงก่อนเทศกาลเข้าพรรษา จึงสร้างความร่วมมือให้เกิดการคิกออฟขึ้น ขบวนการรณรงค์ลดปัจจัยเสี่ยงในช่วงงดเหล้าเข้าพรรษา โดยมีกลุ่มเป้าหมายในการกระจายงานรณรงค์ครอบคลุมพื้นที่ หก อำเภอ ในจังหวัดสมุทรปราการ และจะมีการติดตามหนุนเสริมในช่วงกลางพรรษา ออกพรรษาเป็นวาระสัญญาใจร่วมกัน อย่างไรก็ตามในกระบวนการติดตามหนุนเสริมประเมินผลโครงการย่อย ยังมีการวางแผนกิจกรรมพัฒนาศักยภาพและการถอดบทเรียนการดำเนินงาน ในช่วงต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำ เพื่อนำบทเรียนดีๆมาต่อยอดขยายผลในวงกว้างต่อไป
ขาดอะไรยังไงพี่เลี้ยงจะใช่ช่วยบอกตั้งแต่ต้นเลยอันนี้คือต้นน้ำ อ่ะพอทำทำไปแล้วมันติดขัดอะไรยังไงก็โทรประสานงานได้นะคะกำลังจะบอกว่าถ้าเป็นไปได้ในแมตช์แรกของการประชุมคณะทำงานช่วยบอกพี่เลี้ยง
ครับผมสวัสดีครับวันนี้หน่วยจัดการด้านเด็กเยาวชนจังหวัดสมุทรปราการนะครับได้จัดกิจกรรมในการประถมนิเทศนะครับรวมถึงการแนะนำแนวทางในการจัดโครงการนะครับตลอดระยะเวลาที่ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากโหนดเด็กเยาวชนของจังหวัดสมุทรปราการไปนะครับซึ่งวันนี้เราจะเห็นภาพบรรยากาศนะครับของผู้รับผิดชอบโครงการนะครับรวมถึงสมาชิกโครงการเนี่ยที่ได้มาร่วมปฐมนิเทศนะครับแล้วก็ทำกิจกรรมร่วมกันนะครับรวมทั้งยังมีการเซ็นสัญญานะครับถือว่าเป็นหมุดหมายของการเริ่มต้นนะครับในการดำเนินโครงการของหน่วยจัดการด้านเด็กเยาวชนในจังหวัดสมุทรปราการทั้ง หก อำเภอนะครับนี่ถือว่าเรากำลังจะขับเคลื่อนนะครับประเด็นในด้านเด็กเยาวชนรวมถึงกลุ่มเปราะบางเนี่ยไปพร้อมๆกันนะครับทั้ง หก อำเภอของได้รับการสนับสนุนจากสสสและหน่วยจัดการด้านเด็กเยาวชนจังหวัดสมุทรปราการครับ
ครับสวัสดีครับ ผมว่าที่เรือตรีธีรพงษ์พระอ่อนครับเป็นผู้นำชุมชนครับเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดตำบลบางปลาครับ วันนี้ เราได้มาปฐมนิเทศครับ มาใน ทางด้านของกลุ่มเปราะบางคือได้ทำเสนอโครงการไปแล้วก็ เสนอแล้วก็นำ งบประมาณเนี่ยครับมา ตั้งโครงการของผมจะเป็นโครงการ ส่งเสริมนะครับสุขภาพในการเลี้ยงปลาดุกกระชังนะครับ ของหมู่เจ็ดตำบลบางปลาครับ โครงการนี้ก็ เป็นการทำให้กลุ่มเปราะบางครับผู้สูงอายุผู้พิการนะครับแล้วก็เด็กจะได้มีกิจกรรมร่วมกันในการเลี้ยงปลาดุกกระชังนะครับแล้วก็นำปลาดุกเนี่ยมา เป็นการทำอาหารครับเพื่อใช้ลดค่าครองชีพครับของแต่ละคนในแต่ละวันแล้วก็ได้ จะมีการทำกิจกรรมเกี่ยวกับการแปรรูปด้วยครับเพื่อให้ ทุกคนได้ออกจากบ้านมาทำกิจกรรมร่วมกันครับถือว่าเป็นโครงการที่ดีมากครับ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีส
ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ พบกันที่โชว์รูม Ford ทั่วประเทศ
ซ่าได้ทุกจังหวะ เป๊ปซี่เปิดโหมดซ่าท้าร้อน